สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนยิ่งกว่าละครหมวยสุภาภรณ์จากนางร้ายตัวท็อปสู่ชีวิตตกอับหากจะเอ่ยชื่อนางร้ายอันดับต้นๆก็ต้องมีชื่อของหมวยสุภาภรณ์คำนวณศิลป์ติดหนึ่งในนั้นอย่างแน่นอนเพราะไม่ว่าเธอจะรับบทร้ายละครเรื่องไหนก็ปังเป็นพลุแตกคนหมั่นไส้ทั้งประเทศตลอดแต่ตอนนี้ได้หายหน้าหายตาห่างหายไปจากหน้าจอพักใหญ่ล่าสุดหมวยสุภาภรณ์ได้เปิดใจถึงเรื่องราวชีวิตในตอนนี้จากนักแสดงแถวหน้ากลับกลายเป็นซุปตาตกอับชีวิตดิ่งถึงจุดต่ำสุดยอมรับว่าใช้ชีวิตประมาทและไม่โทษใครจากชีวิตที่เคยหรูหราใช้ของแบรนด์เนมมีเงินในบัญชีหลายล้านเพราะเกิดมาในครอบครัวที่รวยระดับที่ไม่มีแค่เครื่องบินส่วนตัวเท่านั้นเป็นลูกคุณหนูที่ไม่รู้จักคำว่าลำบากมาก่อนแต่สุดท้ายครอบครัวก็แตกแยกเพราะยิงตัวตายเพราะถูกโกงสุดท้ายไม่เหลืออะไรเลยส่วนสาเหตุที่ทำให้ชีวิตต้องลำบากถึงวันนี้คือ 1. ความประมาทเรื่องการใช้เงิน 2. ลงทุนอะไรก็ถูกโกงไปหมด 3. รักใครแล้วทุ่มเทสุดๆเวลาที่มีคนบอกว่าลำบากเราก็ช่วยทันทีโดยไม่มองตัวเองว่าจะมาถึงจุดนี้ทุกวันนี้ก็ยังมีหมายเรียกค้างอยู่ซึ่ง1 กุมภาพันธ์นี้ถ้าไม่มีเงิน 5,000 บาทไปจ่ายจะได้เข้าไปอยู่ในคุกแน่ๆปัญหามรสุมต่างๆรวมทั้งหนี้นอกระบบทำให้คิดว่าอยากจบชีวิตตัวเองซ้ำยังป่วยโรคไบโพล่าและโรคซึมเศร้าทุกวันนี้ก็ยังต้องพึ่งยาหมออยู่ตอนนี้แค่อยากได้เพียงโอกาสเท่านั้นสำหรับคนที่เห็นคุณค่าของหมวยนะคะหมวยแค่ต้องการงานที่จะกลับไปทำแล้วก็ขายผลิตภัณฑ์ที่หมวยรังสรรค์ขึ้นมาให้มันออกตลาดอยากให้คนไทยได้ใช้หมวยแค่อยากได้เพียงโอกาสกลับไปรับเล่นละครกลับไปสร้างความสุขได้เหมือนเดิมอย่างไรทางทีมงานขอเป็นกำลังใจให้นะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ